ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะผม สำหรับ EP นี้ทางช่อง ก็จะ พาพี่ๆมาชมความสวยงามเสื้อเกราะพหูรมาน เหรียญแจกในพิธี พุทธาภิเษกเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ให้พี่ได้รับชมกันนะผม สำหรับ เหรียญอายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่มหาศิลา ได้ทำการพุทธาภิเษกขึ้นในวันที่ 10 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับผม และก็ จะมีเหรียญแจกเป็น เสื้อเกราะพหูรมานนะครับผม เป็นเหรียญแจกในพิธีนะ เดี๋ยวยังไงก็ดีวันนี้ผมก็ จะแกะรีวิวให้พี่ได้ชมความสวยงามของเสื้อเกราะพหูรมานเหรียญแจกในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่ศิลาให้พี่ได้รับชมกันนะผม เหรียญเสื้อเกราะ พหูรมาน ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พหูรมานนะผม ด้านหลังก็จะเป็น หลังยันพหูรมาน สุดยอดวิชาเอกของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะผม ยันนี้เป็นยันเดียวกันกับเหรียญ พหูรมานแม่ทัพภาค 2ครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าถ้าเป็นเหรียญพหูรมาน แม่ทัพภาค 2ก็ ราคาสูงมากนะผม สำหรับเสื้อเกราะก็จะเป็นเหรียญแจกในพิธีนะผมเหรียญแจกในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะผม ขนาดของเหรียญก็ จะมีค่อนข้างเล็กนะผม พี่ดูขนาดเหรียญนะความสูงของเหรียญก็จะประมาณ สูงกว่า เหรียญ5 บาทนิดนึงครับผมเหรียญนี้คือเหรียญ5 บาทนะ เห็นไหมครับผม นี่เหรียญ5 บาทนะ ขนาดของเหรียญอ่ะ ขนาดของเหรียญเสื้อเกราะจะมีความสูงที่สูงกว่าเหรียญ5 บาทเล็กน้อยครับผม ก็เวลาเราไปเลี่ยมกรอบก็จะ ประมาณนี้ครับผม ประมาณเหรียญ5 บาทครับผม เวลาเลี่ยมกรอบนะ ก็สวยงามนะผมเป็นเนื้อทองแดง ผิวลุ้งทั้งหมดนะผม เห็นไหมครับผมลักษณะเหรียญก็จะเป็นเสื้อเกราะนะผมเสื้อเกราะพหูรมานด้านหน้าก็จะเป็นองค์พหูรมาน ก็จะรันเลขโค้ดไว้ ตรงนี้ รันเลขโค้ดทุกเหรียญนะผม แล้วก็บริเวณนี้ เล็กๆนะครับผม ก็จะพิมพ์ ที่ระลึกไว้นะผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากนะพี่นะ ลักษณะของเหรียญ รุ่นนี้จะไม่มีตลับกล่องนะผมเหรียญเสื้อเกราะ พหูรมานจะไม่มีตลับกล่องนะ เป็นเหรียญแจกในพิธี พุทธาภิเษกเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่มหาศิลา ด้านหลังจะเป็นยันพหูรมานนะผม ยันพหูรมาน วิชาเอกหลวงปู่มหาศิลานะผม ก็เป็นยันเดียวกันกับเหรียญพหูรมานแม่ทัพภาค2ครับผม ด้านหลังนะ สวยงามมากพี่ สีออกลุงๆเลยผม เนื้อทองแดง ผิวลุ้ง แม่พี่ดูใกล้ องค์พหูรมานนะเอาไปเลี่ยมกรอบครับผม เช่นเดียวกันชุดนี้ ตอนนี้เหลือแค่8 เหรียญครับผมสำหรับเสื้อเกราะ พหูรมานเหรียญแจกในพิธีนะ สำหรับท่านที่สนใจที่อยากจะบูชาเหรียญเสื้อเกราะ พหูรมาน เหรียญแจกในพิธี ก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ผม สำหรับท่านที่บูชา เหรียญเสื้อเกราะพหูรมานกับทางผมผมก็จะสมนาคุณ ให้ พระปิตา ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไปให้พี่เอาไปลุ้นเองนะ สมมุติว่า พี่บูชาเสื้อเกราะเหรียญเสื้อเกราะ1 เหรียญพี่ก็จะได้ พระปิตา ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไป1ลุ้นครับผมเอาไปลุ้นเองครับพี่ ไม่แน่นะพี่อาจจะได้ พระปิตา ตะกรุดทองคำก็อาจจะเป็นได้นะผม ท่านที่บูชาเหรียญเสื้อเกราะพระหูรมาน1 เหรียญก็จะได้รับ พระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไป1ลุ้นแล้วนะครับผม สำหรับท่านที่บูชาเหรียญเสื้อเกราะไป2เหรียญหรือว่า3เหรียญ สมมติว่าพี่บูชาเหรียญเสื้อเกราะไป3เหรียญ พี่ก็จะได้รับ พระปิดตา ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไป3ลุ้นนะผมพี่ก็ต้องเอาไปลุ้นเองนะว่าพี่จะได้แบบไหนครับผมสำหรับพระปิดตาวัดพระธาตุพนม ผมก็จะให้ไปแบบนี้เลยครับผม สำหรับท่านที่บูชานะ สำหรับเหรียญเสื้อเกราะ พหูรมาน เป็นเหรียญแจกในพิธีจัดสร้างทั้งหมด 9,999 เหรียญนะผม จัดสร้างทั้งหมด 9,999 เหรียญ ที่ธรรมอุทยานมีการพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่มหาศิลาขึ้น เดี๋ยวมาดูความสวยงามใกล้ๆครับผม ลักษณะของเหรียญเสื้อเกราะ พหูรมานแจกในพิธีก็ตามที่ผมเอาให้พี่ดูเมื่อสักครู่นะผมขนาดของเหรียญก็ จากฐานถึงปลายห่วงก็จะประมาณ สูงกว่าเหรียญ5เล็กน้อยนะผม เวลาเลี่ยมกรอบก็จะประมาณเหรียญ5บาทนะผม สวยงามมากพี่ สำหรับ เหรียญเสื้อเกราะ พหูรมานเหรียญแจกในพิธี จัดสร้างทั้งหมด 9,999 เหรียญนะผม ในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ มีการพุทธาภิเษกเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็ได้มีการจัด แจก เสื้อเกราะพหูรมาน ในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา แจกไปทั้งหมด 3,999 เหรียญนะผม แล้วก็ที่เหลืออีก 6,000 เหรียญก็ ทางผู้สร้าง ก็ได้มอบไว้ให้หลวงปู่ศิลา เอาไว้ให้หลวงปู่ทำสาธารณประโยชน์ ต่อลูกศิษย์นะผม ก็คือพูดง่ายๆในวันที่ 10 แจกให้ประชาชนผู้ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็แจกผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็แจกทางศูนย์จอง แจกเพียงแค่ 3,999 เหรียญเท่านั้นนะผมในวันที่ 10 สิงหาคมในวันพุทธาภิเษกเหรียญ อายุวัฒนมงคล 81 ปีครับผม ที่เหลืออีก 6,000 เหรียญทางผู้สร้าง เหรียญอายุวัฒนมงคลก็ได้มอบให้หลวงปู่ ศิลาไว้ เพื่อที่เอาไว้ให้หลวงปู่ ไว้ทำสาธารณประโยชน์ต่อลูกศิษย์นะผม ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ สวยงามนะพี่นะเพราะว่า เหรียญทุกเหรียญ หลวงปู่ศิลาได้ทำการพุทธาภิเษกให้เรียบร้อยครับผมและก็ ยันนี้ก็จะเป็นยันพหูรมาน เป็นยันเดียวกันกับเหรียญพหูรมานแม่ทัพภาค2ครับผม ยันนี้นะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยันพหูรมานวิชาเอกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วผมยันนี้นะ สวยงามมากพี่ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นลักษณะเป็นเสื้อนะผมเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้ง ผิวก็จะออกลุ้งๆทั้งหมดนะ บริเวณด้านข้างตรงนี้ก็จะรันเลขโค้ดไว้จะรันเลขโค้ดไว้ทุกเหรียญนะผมแล้วก็ พิมพ์ ตัวหนังสือเล็กๆไว้ตรงนี้ ก็คือตอก ตัวหนังสือเล็กๆไว้เป็นที่ระลึกครับผม ก็ต้องบอกได้เลยว่าสวยงามมากพี่ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พหูรมานนะ ด้านหลังก็จะเป็นยัน พหูรมานแม่ทัพภาค2ครับผม เป็นยันพหูรมาน วิชาเอกหลวงปู่ศิลาครับผมยันนี้นะ สวยงามมากพี่ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชา ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะผม เพราะว่า ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่8เหรียญสุดท้ายนะผมสำหรับเสื้อเกราะพหูรมานเหรียญแจกในพิธี พุทธาภิเษกเหรียญรุ่น อายุวัฒนมงคล81ปีหลวงปู่ศิลาครับผมสำหรับท่านที่เช่าบูชาเหรียญเสื้อเกราะแจกในพิธีกับทางผม ไปสมมติว่าพี่บูชาเหรียญเสื้อเกราะไป1เหรียญพี่ก็จะได้รับ พระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไป1ลุ้นนะพี่นะ พี่บูชาเหรียญเสื้อเกราะไป2เหรียญ2เหรียญแบบนี้ พี่ก็จะได้ พระปิดตา ดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไป2ลุ้นนะผม ก็คือพูดง่ายๆผมถ้าหากพี่บูชาเหรียญเสื้อเกราะไป กี่เหรียญพี่ก็จะได้พระปิดตาดวงเศรษฐีวัดพระธาตุพนมไป ตามจำนวนเหรียญที่พี่บูชาไปนะผม โอเคนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาเหรียญเสื้อเกราะ พหูรมาน เป็นเหรียญแจกในพิธี พุทธาภิเษกเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคล81ปีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทผม เหรียญรุ่นนี้รับประกันแท้นะพี่นะอยู่ผมรับประกันแท้ นะผม แล้วก็หลวงปู่ศิลาปลุกเสกให้ทุกเหรียญนะผม เพื่อแจกจ่ายให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกเหรียญ อายุวัฒนมงคลในวันที่10สิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะผม ก็ตามที่ผมแจ้งไป ในวันที่ 10 ที่ผ่านมาทางผู้สร้างเหรียญ อายุวัฒนมงคล ก็ได้แจก ให้ประชาชนผู้ไปร่วมงาน และก็แจกผู้หลักผู้ใหญ่ แจกทางศูนย์จอง แจกไปเพียงแค่ 3,999 เหรียญเท่านั้นนะผมสำหรับในวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมานะ ที่เหลืออีก 6,000 เหรียญ ทางผู้สร้างก็ได้มอบไว้ให้หลวงปู่ไว้ทำสาธารณประโยชน์ต่อลูกศิษย์นะผม ก็คือเหรียญแจกในพิธีเหรียญเสื้อเกราะพหูรมานจัดสร้างทั้งหมด 9,999 เหรียญนะผม แจกในวันที่ 10 3,999 เหรียญ แล้วก็ ทางผู้สร้างได้มอบไว้ให้หลวงปู่ 6,000 เหรียญนะผม เพื่อเอาไว้ให้หลวงปู่ ทำสาธารณประโยชน์นะผม โอเคนะพี่นะ